สวัสดีครับผมวันนี้ ผมมี เหรียญ หลวงพ่อยะวัดท่าข้ามนะครับมานำเหนอนะครับมานำเสนอ เป็นเหรียญ เจ้าสัวนะครับเป็นเหรียญรูปไข่ปีพ.ศ. 2535 เหรียญรุ่นนี้นะครับมีคนเอาไปลองแล้วนะครับยิงไม่ออกนะครับ รุ่นนี้มีชื่อเสียง ลูกศิษย์ลูกหาก็เคารพศรัทธาหลวงพ่อยะวัดท่าข้ามนะครับ กันเยอะนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญทองแดงนะครับ ของหลวงพ่อยะวัดท่าข้าม หรือคนพื้นที่เขาจะเรียกว่าเหรียญเจ้าสัวนะครับ เหรียญเจ้าสัวนะครับ ซึ่งเป็นเนื้อทองแดงนะครับลมดำ มี ที่ผมมีนี่ก็มีเป็นเหรียญทองแดงนะครับ เหรียญทองแดงผิวพรรณวรรณะก็แล้วแต่นะครับ ความสวยงามออกประหลอด ซึ่งรุ่นนี้ก็ เขาเรียกว่ารุ่นปืนพังนะครับรวยรวยหลวงพ่อยะวัดท่าข้ามนะครับ เหรียญเจ้าสัว พร้อมมีกล่องด้วยนะครับเหรียญรุ่นนี้ผมเช่ามาจากสมาชิกในกลุ่มนะครับด้วยความศรัทธา พระสายเกจิ นครปฐมนี่ผมเคารพศรัทธาหมดเลยนะครับ เพราะว่าเกจิดังๆก็มาจาก แถบภาคกลางนะครับ แทบทั้งสิ้นนะครับ นอกจาก หลวงปู่แพ้วแล้วก็ มีหลวงพ่อยะนี้ อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่น่าเก็บสะสมนะครับ นี่นะฮะจะเป็นกล่องของ เหรียญรุ่นนี้นะครับ รุ่นเจ้าสัว เหรียญเจ้าสัว วัด หลวงเหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อยะนะครับ ตัว มีตัวอักษรภาษาจีนด้วยนะครับ น่าจะเขียนว่าเจ้าสัวนะครับ แล้วก็มียันยอยักษ์นะครับแล้วก็ยัน ขมวดขมวดขึ้นไปนะครับ รุ่นรวยรวย วัดท่าข้ามนะครับ มากับพร้อมกล่องกำมะหยี่ สีเหลืองนะครับ ตรงนี้ ก็ ประมูลมาบ้างเช่ามาบ้างผิว พรรณวรรณะก็ออกประมาณนี้นะครับ ด้านหลังเหรียญจะเขียนว่าพระครูเกษมธรรมรักษ์ เจ้าสัว แล้วก็มีภาษาจีนนะครับเจ้าสัว เนี่ยภาษาจีนเจ้าสัวนะครับ น่าจะมีความหมายว่าเจ้าสัวนะครับ แล้วก็หลวงพ่อ ยะอยู่ข้างล่างนะครับ รวยรวย ตรงนี้รวยรวยนะครับ เหรียญหนึ่งครับ นี่นะครับ รวยรวย หลวงพ่อยะ นี่ครับ รวยรวย ด้านล่างก็เป็นอักขระ ยันนะครับ เปิดหน้าด้วยตัวนะนะครับแล้วก็มีอักขระ ตามมา 4-5 ตัวนะครับ 1 2 3 4 5 5 5 5 อักขระนะครับ เหรียญรุ่นนี้ มีห่วงนะครับมีเจาะรูมีห่วงนะครับ ผมเลี่ยมแล้วผมเอาห่วงมาเก็บไว้ที่ผ้า จีวรนะครับของหลวงปู่นะครับมีได้สายสิญจน์ แต่ละเหรียญก็จะมีผิวพรรณไม่เหมือนกันนะครับจะออกประหลอดประหลอด เนื้อทองแดงนะครับ เหรียญรุ่นนี้รู้สึกจะมีกระไหลทองด้วยนะครับมีกระไหลทอง เมตตานะครับ เมตตาหลวงพ่อยะ แล้วก็จะมีไฝ ตรงใต้ตาซ้ายของหลวงพ่อ จมูกปาก จมูกโด่งๆนะครับ เส้นเกศา ด้านล่างเขียนว่า หลวงพ่อยะ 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 รวยรวยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยว หลวงพ่อยะ อ๋อเขียนว่าหลวงพ่อยะเฉยๆนะครับแล้วก็มียัน ปิดหัวปิดท้ายนะครับ ปิดด้านหัวนะครับ ยัน ย่อเป็นอักษรย่อนะครับยอยักษ์นะฮะแล้วก็ขมวดยันขึ้นไป ซ้ายขวานะครับ นี่ครับ ผิวพรรณวันน่าจะออก ไม่เหมือนกันนะครับแต่ละเหรียญจะออกมานี่ออกน้ำทอง ประหลอดออกทองทองเหลื่อมๆแดงๆนะครับองค์นี้จะออกประหลอดประหลอด ผิว ดำ เหมือนผิวคราบบล็อกนะครับตรงนี้มีคราบบล็อก เหมือนจะมีคราบบล็อกอยู่ด้วย อีกเหรียญหนึ่งก็จะเป็น สีผิวพรรณอย่างนี้เลยนะครับออกน้ำทองน้ำทอง น้ำทองน้ำทองมีหูมีห่วงเลี่ยมเก็บผิวไว้ทุกองค์นะครับของผมนะครับ แล้วก็อีกเหรียญหนึ่งนะครับ อันนี้ผมเก็บ มีห่วงนะครับแต่ผม พับเก็บไว้ในเนี่ยครับ พับเก็บไว้ใน จีวรหลวงปู่ พอดีว่าหูมันหักนะครับผมเลยเจียออก ว่าจะเลี่ยมใหม่ แล้วก็มีจีวรลูกศิษย์ท่านก็ให้มา ให้กับผมมาด้วยผมก็เลยเอามาแปะไว้ที่ ด้านหน้าขององค์หลวงพ่อยะนะครับ จะบอกว่าประสบการณ์นี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาท่านนี้ เคารพศรัทธามากเลยครับแล้วก็ มี ปาฏิหาริย์นะครับ เป็นเทพเจ้า แห่งโชคลาภเลยนะครับแห่งโชคลาภเลยนะครับ คนพื้นที่รู้ดีนะครับว่า ขอแล้วได้นะครับขอแล้วได้มีโชคมีลาภนะครับ และมีพุทธคุณด้านมหาอุดด้วยนะครับ เปิดนี้ พังเลยนะครับเปิดนี่พังเลย เหรียญเจ้าสัวนี่จะสร้างเป็นเหรียญทรงเจ้าสัวเหมือนวัดกลางบางแก้วด้วยนะครับ เป็นเหรียญเงิน ทรงกระจังนะครับ ทรงกระจัง เหมือนเหรียญ ของหลวงพ่อวัดกลางบาง หลวงปู่เพิ่มหลวงพ่อพูนหลวง เอ๊ะเดี๋ยวไม่ใช่นะครับ วัด เหรียญเจ้าสัวของต้นฉบับนะครับ ผมจำชื่อวัดไม่ได้ แต่ว่าก็ออก สไตล์เดียวกันกับ วัดดังวัดหนึ่งนะครับ สายนครปฐม จะเป็นลักษณะ เหรียญ กระจังนะครับเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ นี่เป็นเหรียญเงินนะครับ เหรียญเงินด้านหลังจะเขียนว่า รวยรวยหลวงพ่อยะนะครับ ด้านบนจะต่อโค้ด ยอยักษ์ด้านซ้ายนะครับ เหรียญนี้น่าจะเป็นเหรียญนวะนะครับนวะโลหะ ถ้าเป็น เหรียญเงินนี้จะตอกยอยักษ์ที่ด้านขวาของยัน นะครับ จำนวนการสร้างรู้สึกว่านวะจะสร้างเพียง 999 เหรียญ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ส่วน เหรียญเงินนี้ผมไม่ทราบจำนวนจริงครับ ถ้ามีข้อมูลวัน หลังผมจะรวบรวมมาให้เพื่อนสมาชิกได้ชมกันอีกครั้งนะครับ เหรียญดีพิธีดีนะครับพิธีใหญ่นะครับเกจิอาจารย์มาปลุกเสก เยอะเยอะนะครับ เยอะมาก ก็มี หลวงพ่อสนั่นนะครับ หลวงพ่อเจือแล้วก็หลวงพ่อยะนะครับ หลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมหลวงพ่อแช่ม วัด ดอนยายหอม หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ หลวงพ่อพุธวัดกะบางแก้ว หลวงพ่ออุตตมะวัดวังวิเวการามนะครับ หลวงพ่อ ลำไยวัด ทุ่งลาดหญ้า หลวงตาจันหลวงพ่อแพร ที่มา ในพิธีปลุกเสกนะครับที่ผมดูในข้อมูล ที่พอจะหาได้นะครับ เพื่อนๆมี อยากจะเก็บไว้บูชาก็ลอง ดูใน กลุ่ม ที่ ที่นับถือหลวงพ่อยะดูนะครับ เผื่อว่าจะได้มาไว้ใช้ติดตัว เป็นเจ้าสัว กับเขาบ้างนะครับแล้วก็มีพุทธคุณด้านเมตตา ด้วยนะครับ เป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่งที่ผม นำเสนอวันนี้นะครับ เพราะชอบใน ด้านพุทธคุณนะครับ ในด้านพุทธคุณและเหรียญออกแบบมาได้สวยงามเป็นเหรียญรูปไข่ เป็นเหรียญรูปไข่นะครับ เหรียญรูปไข่ เหรียญรูปไข่ ขนาดก็กำลังดีนะครับไม่ใหญ่ไม่เล็ก ไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไปผู้ชาย ใช้ก็กำลังดีครับผู้หญิงก็อาจจะใหญ่ไปสักหน่อยนะครับ แต่ก็ใส่ได้ครับ คล้องได้ครับ ผู้หญิงก็ใช้ได้นะครับ เด็กก็ใช้ได้ เหรียญแต่เหรียญค่อนข้างที่จะ ใหญ่นะครับพอเลี่ยมแล้วก็ดูใหญ่ขึ้นมา อีกนิดหน่อย ครับผมถ้าสนใจ อยากติดตามอยากรู้ที่มา อยากเช่าหาบูชาก็ลองเข้าไปดูใน กลุ่มดูนะครับเผื่อว่าจะได้มาบูชาไว้สักเหรียญสองเหรียญนะครับ ก็ขอ เพียงเท่านี้นะครับขอจบ การบรรยายเพียงเท่านี้ครับ เหรียญหลวงพ่อยะนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบนะครับ นี่ครับ เมตตานี่ก็เป็นเมตตาเลยนะครับ ออกแบบมาได้สวยมากครับส่วนใหญ่จมูกจะโดนนะครับ จมูกหลวงพ่อจะโด่ง แล้วก็จะโดน เกือบทุกเหรียญนะฮะแต่ว่าจะโดนมากโดนน้อยเท่านั้นเองแต่ว่า ความสวยนี่อยู่ที่ผิวนะครับ มาว่ากันที่ผิวพรรณวรรณะนะครับ ราคาก็จะหย่อน ลงไปหรือว่าอาจจะสูงตามสภาพนะครับ ถ้าจมูกโดนก็อาจจะหย่อนลงมาหน่อยถ้าจมูกเต็มร้อยนี่ก็ราคาก็จะสูงนะครับ ราคาหลักร้อยนะครับพุทธคุณหลักล้าน ครับผม โอเคครับผม ขอ จบ เพียงเท่านี้นะครับสำหรับเหรียญ รุ่นนี้นะครับหลวงพ่อยะวัดท่าข้ามฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ